ครับเป็นตัวสัน สันรองอีกทีหนึ่งสันข้างใน เนี่ยต้องใส่ใช้สันข้างในลูกหัวขนนกอ่ะนะแบบนี้นะ
ไม่รู้จัก อะไรคือสันขนนก
เนี่ยสันที่เขาหักที่เขาซื้อใบมันไม่มีด้ามผมใส่ก่อนเพื่อจะเอาใบที่โกนหักใส่นะครับส่วนนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าสายโหดตัวนี้ดีทน ใช้ไปเถอะครับหนักแต่น้ำหนักมือจะดีการกันตัวนี้โหดปลายโผล่แต่ต้องไปซื้อสันมาลูกซื้อสันมาใส่ใบมีดเราหักสองคม นะครับหักปลายแล้วใส่ดันเข้าไปแล้วหักปลายรอบหนึ่ง นะครับหนวดจะหนาคมขนาดไหนหนาขนาดไหนเราใช้ใบมีดใบเดียว นะครับโดยใช้ปลาย โดยใช้ปลายเท่านั้น นะครับส่วนที่การเราใช้ปลาย นะครับปลายเท่านั้นอ่ะอย่างพวกหนูอ่ะเดี๋ยวจะหักให้ดูเดี๋ยวครูจะหักให้ดูแป๊บนึงนะครับแต่อย่างนี้เปลี่ยนง่าย
อ๋อนี่
นะครับตัวนี้เปลี่ยนง่ายแต่ระวังเขาซ่อนใบมีดอยู่ข้างในมองไม่ค่อยเห็นตัวนี้เปลี่ยนหักใส่เลย นะครับแต่ข้อเสียคือตรงนี้ มันหักง่าย
อาจารย์รุ่นเดียวกันเปล่าคะ
คนคนละรุ่นครับคนละรุ่นหักง่าย
อ๋อคนละรุ่นอันนี้ไม่เป็นอ๋อหักง่าย
นะครับแต่ข้อดีมันเปลี่ยนง่าย เอาใบมีดหักวางใส่ตรงนี้เลยแล้วก็เลื่อนลงไป ข้อดีตรงนี้แค่นั้นเองมันจะดีไปคนละแบบแล้วแต่เราใช้ครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับต้องระวังนะครับบางทีมีดซ่อนอยู่ข้างในตัวนี้เราต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงดึงออกตรงนี้ ตัวนี้มือดันออกแล้ว ตัวนี้ใส่ตรงนี้ใส่เสร็จให้มันตรงร่องลงกดลงไปใช้ตัวนี้ล็อก เนี่ยตัวนี้เพราะคุณสมบัติมันต่างกันไงเนี่ยตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้ นะครับ อ่ะใบมีดไปนิดนึงก่อนลูกเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนิดนึงมันดีเป็นคนละแบบครับอยู่ที่เราฝึกใช้อ่ะที่ยังไม่ได้หัก นะครับใบมีดหักก่อนที่ก่อนที่จะเอากระดาษออกลูก
ผู้ชายได้เปรียบอาจารย์ก็เคยใช้มาแล้ว
ครับ ข้อดีของตัวนี้เขาสามารถเปลี่ยนปลายได้สองด้านสมมุติว่าหนวดเขาหนาจริงๆสามารถเปลี่ยนด้านนี้ได้ ใส่ด้านนี้เสร็จเราจะเปลี่ยนด้านนี้ได้ ระวังมือนะครับ นะพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เราใช้ปลายสมมุติด้านนี้ไม่คมแล้วเราสามารถกลับปลายได้ ถ้าถ้าตัวตัวนี้นะแต่จริงๆเราใช้ด้านเดียวก็คมอ่ะนะฮะ หนวดหนาขนาดไหนก็ตามเราใช้สบู่หรือทิทเมนต์ เนี่ยต้องระวังมือนะก่อนจะไปไหนเก็บเข้าฝัก นะเราจะหักมีดโกนก่อนที่ หักก่อนครับ ก่อนจะฉีกกระดาษออก นะครับหักก่อนมีดโกนอย่างนี้คม นะครับสองประหยัดกว่า นะครับแล้วมันกันง่าย เราใส่ค่อยหักออกมาแล้วดึงหักกลางแล้วก็ดึง หนึ่งไม่เป็นอันตราย นะครับข้อสำคัญปัญหามันมีปลอม นะครับเราหักรู้เลยถ้ามันไม่เหนียวเนี่ยปลอม มันจะหักต้นทุนสูงแล้วมันคม มีดที่บาดลูกค้าส่วนมากมีดไม่คม ถ้ามีดคมมันไม่บาด
ข้างในมันมีกี่ใบเนาะ มีดแบบนี้มัน ข้างในมีกี่ใบ ไหมคะ
นะ
มีดแบบนี้มันโอไหมคะ
ว่าว่ามันคมได้ครับแบบเสย นะครับประมาณสี่แถวเอ่อสี่แถวด้วยกันนะฮะหนึ่งช่อผ่านไปช่อที่สองนะครับเอาไกด์ไลน์ของช่อที่หนึ่งมาเป็นเกณฑ์ครับวัด นะโคนกับปลายตรงกัน นะครับกรีดไม่อีกครับใช้ปลายหวีกรีดนะครับเนี่ยเราอย่าไปจับโดยที่เราไม่กรีดด้วยหวีนะครับผมจะไม่เท่ากันเพราะมันไม่เป็นช่อ นะครับ นะเราต้องกรีดนิดหนึ่งกรีดลักษณะอย่างนี้ครับเมื่อปลายหวีกรีดแล้วมันจะได้งานที่เราต้องการเนี่ย เนี่ยตรงนี้ครับกรีดแล้วมันก็จะได้ช่อที่เราต้องการนะโคนกับปลายตรงกันจับได้สองแบบด้วยกันที่แบบธรรมดา นะอันนี้แถวที่สองของช่อที่สอง นะครับแถวที่สามของช่อที่สามแถวที่สี่ของช่อที่สองนะฮะเป็นสองแถวอ่าอันนี้เป็นช่อที่สามนะครับแถวที่หนึ่งนะครับเราก็ใช้ นะช่อแรกมาเป็นเกณฑ์ทั้งหมดครับนี่คือการซอยความ ยาวออกก่อนนะครับนี่คือการซอยผมที่ถูกต้อง อ่านี่คือการซอย เนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเก็บกรรไกร นะใช้กรรไกรเก็บหวีเก็บหวีใช้กรรไกรตลอดงานเลย นะครับเนี่ยนะครับ นะได้สี่แถวแล้วครับ นะเราได้เป็นสามช่อด้วยกันแล้วนะครับสามช่อนะฮะ นะหนึ่งช่อที่หนึ่งช่อที่สองช่อที่สามอีกวิธีการหนึ่งซอยแบบกลีบส้มกลีบก่อนนะกลีบแบ่งผมก่อนครับเนี่ยกลีบครับคนกับปลายตรงกันใช้หวีกรีดอย่างนี้ครับกรีดช่องเลย นะนี่กรีดตรงไหนครับเนี่ยกรีดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมดูมือผมนะจะกรีดเหมือนกลีบส้มครับเนี่ย หวีหลบมาให้เหมือนกลีบส้มนะซอยแบบที่สองคือซอยแบบกลีบส้ม นะอันนี้ ใช้หวีนะครับนี่คือใช้หวีเก็บกรรไกร นี่ใช้กรรไกรเก็บหวีสลับกันไปครับเอาช่อที่หนึ่งเป็น guideline ครับ นะเป็นตัววัดเนี่ยโคนกับปลายตรงกัน นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะถ้ากลีบส้มมาถึงข้างหลังได้เลย นะครับถ้าศีรษะแบนเราควรจะปลายออกนิดเดียวหรือไม่ออกเลยก็ได้นี่คือกลีบส้มสำหรับผมศีรษะแบน นะครับช่อที่สองก็เอาตรงนี้มาเกณฑ์เป็นเกณฑ์นิดหนึ่งหวีมาเป็นเกณฑ์นิดหนึ่งครับหวีมาเป็นเกณฑ์นิดหนึ่ง เนี่ยหวีเป็นเกณฑ์นิดหนึ่ง เห็นไหมครับยังไงก็ต้องเอาช่อแรกมาเป็นเกณฑ์นิดหนึ่งครับ กลีบส้มโคนกับปลายตรงกัน นะฝั่งนี้ด้วยครับโคนกับปลายตรงกัน เห็นไหมฮะ หมายความว่าโคนกับปลายตรงกันตรงนี้นะครับเราจับปุ๊บเราจะไม่ปล่อยเลยเราต้องดันหวีขึ้นมาก่อนเพื่อจะให้โคนกับปลายมันตรงกันรายละเอียดจะได้เท่ากัน นะครับรายละเอียดเท่ากันหมายความว่าถ้าเราจับเลยผมไม่เท่ากันแน่รวบเลย นะครับเพราะมือใหม่เราก็ไล่มาตรงนี้ ช่อที่สอง นะครับช่อที่สองครับด้านหลังนะฮะเนี่ยได้สองช่อแล้วอันนี้ช่อที่สามครับเราหวีมาอย่างนี้ครับกรีดมาเหมือนกลีบส้มครับใช้ปลายหวีกรีดนิดนึง นะครับเนี่ยกลีบส้มฮะ เนี่ยลักษณะเอียงปลายนิดนึงกลีบส้มฮะ เนี่ย สามช่อด้วยกันเอาช่อแรกมาเป็นเกณฑ์ทั้งหมดนะครับช่อแรกมาเป็นเกณฑ์ทั้งหมดนี่คือกลีบส้ม นะหลังเราจากเราใช้ปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้วเราการซอยด้วยกลีบส้มสามช่อด้วยกันช่อที่หนึ่งช่อที่สองช่อที่สามเนี่ยนี่คือวิธีการซอยผมแบบผมยาว นะครับอีกประการหนึ่งถ้าเป็นซอยแบบคนที่ใส่น้ำมันถ้าหลัก barber ถ้าใส่น้ำมันเราไม่สามารถที่จะใช้มือจับได้ นะครับก็ต้องยกเป็นช่อขึ้นมา เนี่ย นะ ยกเป็นช่อขึ้นมาครับถ้าใส่น้ำมันอยู่นะครับถ้าเป็นแบบโบราณนะเราก็หวีหลบไปช่อนี้ก็ดึงช่อช่อที่สองขึ้นมา เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะในกรณีผมที่เขาใส่น้ำมันนะครับแบบโบราณนะต้องใช้ กรรไกรสอดหวีรองรับนะครับในการซอยนะแต่สมัยใหม่มันจะชัดเจนกว่ามันง่ายกว่านะเพราะโคนกับปลายตรงกันงานจะออกมาสวยกว่านะครับถ้าเราใช้กรรไกรสอดมันจะไม่ control นะครับมันจะเก็บงานยาก นะครับผมแนวใหม่กับแนวเก่าจะต่างกันถ้าการแนวกึ่งซาลอนผสมมันจะออกพลิ้วไหว นะครับและ soft กว่าเซ็ตเข้าทรงกว่าถ้าเรา ไล่แบบ barber ธรรมดาเกินผมจะไม่ค่อยสวยนะครับจะตัดสั้นอย่างเดียวนะครับวิธีการซอย นะครับก่อนที่เราจะซอยจากช่อนั้นนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ฝึกไล่หวีกันก่อนจากศีรษะจากหัวหุ่นเหล่านี้แหละครับการ scissor คือการใช้กรรไกรทั้งหมด นะครับเดี๋ยวค่อยมาจับช่อกันอีกทีหนึ่ง นะครับนะกรณีถ้าผมยาวนะฮะถ้าผมหนานะครับผมยาวนะนี่เราจะซอยบางสมมุติว่า ตัดความยาวเสร็จเรียบร้อยอันนี้ติ้งต่างว่าเป็นผมยาวเนี่ยนะครับใช้กรรไกรสอดครับ กรรไกรสอดเพื่อหวีรองรับเห็นไหมฮะ นะครับนี่คือหวีซอยนะกรรไกรซอยนะครับติ้งต่างว่ากรรไกรซอยผมหนามากและยาวสับโคนครับเลื่อนกรรไกรมากลาง ปลายสามช่อด้วยกัน นะครับ โคนกลางปลายไล่ให้ผมมาไล่ระดับกันมาลูกค้าบอกว่าผมไม่อยากได้บางมากอยากได้อยากได้ soft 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 เราก็ไหลเหลาปลายนิดเดียวก็พอ นะส่วนอื่นเอาไว้นะในกรณีถ้าผมยาวนะครับเนี่ยนะกรรไกรสอดไว้ก่อนครับ นะสอดเสร็จก็กรรไกรฟันปลาสับโคนแล้วก็เลื่อนกรรไกรมาเป็นตัว control นะกรรไกรเป็นตัวเอหวีเป็นตัว control ทั้งหมดครับสับกลางแล้วก็มาปลาย นะครับเนี่ยช่อตรงนี้นี่ช่อหนึ่งครับนะสับโคนและกลางปลายเสร็จแล้วฝั่งนี้เราติ้งต่างอ้อมมาฝั่งหนึ่งนะในกรณีผมยาวถ้าซอยบางนะครับกรรไกรสอดหวีรองรับสับโคนเห็นไหมสับโคนขยับอย่างนี้แล้วก็เลื่อนมากลางนะแล้วก็ปลายนี่คือการสับผมบางการซอยผมบางนะครับเนี่ยสับโคนแล้วก็กลางปลายเนี่ยประมาณสามช่อด้วยกันอ่าเสร็จสองข้างเท่ากันแล้วไล่จากด้านหลังครับ นะโคนกลางปลายเหมือนกันสามช่อเหมือนกันโคนกลางปลายโคนกลางปลายเหมือนกันครับโคนกลางปลายเนี่ยนะสับโคนเสร็จแล้วก็เลื่อนมากลางแล้วก็เลื่อนมาปลายสับโคนเสร็จแล้วก็เลื่อนมากลางแล้วก็เลื่อนมาปลายนะครับเราจะสับแล้วลูดนะครับ ผมก็จะขาดช่วงนะครับกรรไกรสอดหวีรองรับสับโคนและกลางปลายสับโคนและกลางปลายนะครับถ้าเป็น barber เขาจะไล่ที่อย่างนี้เลย แต่ มัน control ไม่ได้ ผมจะ soft เท่ากับซาลอนไม่ได้ soft เท่าอย่างนี้ไม่ได้เพราะมัน control ถ้าเราหวีขึ้นเป็นอย่างนี้เรา control ไม่ได้ นะถ้าผมยาวไล่อย่างนี้มัน control ไม่ได้ครับงานก็จะไม่เท่ากันไม่ soft นะครับนอกเสียจากว่าลูกค้าผมสั้น นะครับผมหยิกเพราะกรรไกรฟันปลามันสอดเข้าไม่ถึงเราก็ต้องไล่ลักษณะนี้ อยู่ในหน้าหวี อยู่ในหน้าหวีหวีมันต้อง control ทั้งหมดนี่กรณีผมสั้นครับ นะผมหนาหรือผมจากสูงเราต้องไล่อย่างนี้ครับ เนี่ยไล่เป็นหน้าไปเอาที่ต่างจากตรงนี้ก่อนเนี่ยให้อยู่ในหน้าหวีครับใช้หัวนิ้วมือขยับนิ้วที่เหลือประคองอ่ะเริ่มต้นก่อนนะฮะเนี่ยไล่ไปเลยครับไล่อย่างนี้นะแล้วเช็คผมลงครับว่าผมหนาอยู่หรือเปล่านะแล้วก็ทิ้งต่างก็เราเดินอ้อมไปฝั่งหนึ่งนี่เป็นการ scissor เป็นการไล่กรรไกรทั้งหมด เนี่ยหวีลงมาครับ ให้เสร็จเป็นหน้าๆไปอ่าแล้วก็มาไล่ด้านนี้ครับ อ่านี่ลักษณะผมสั้นนะครับสังเกตดูกรรไกรใช้หัวนิ้วมือขยับอย่างเดียวนะหวีที่หวีลงมาคือการเช็คผมนะว่าเป็นหนาเป็นก้อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะให้อยู่ในหน้าหวีครับห้ามออกนอกหวีนะครับอีกอย่างหนึ่งบางคนยังเข้าใจผิดว่าการซอยกรรไกรฟันปลาต้องสับ ใต้หวีถ้าใต้หวีไม่เกิดประโยชน์แน่นอนครับสับใต้หวีคือหวีป้องกันให้เราไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดบนหวี นะครับบางคนไม่เข้าใจสับใต้หวีแล้วหวีจะมีความหมายอะไรล่ะครับนะหวีเป็นตัวป้องกันให้เราต้องสับอยู่บนหวี นะครับบางคนหยอก นี่อย่างนี้ไม่ไม่ได้นะครับต้องสับอยู่บนหวี นะครับนี่วิธีการซอยที่ถูกต้อง นะครับเมื่อเราหวีเสร็จเราซอยเสร็จใช้กรรไกรฟันปลาเราไม่ใช่บอกว่าต้องทำเป็นประเพณีตัดด้วยกรรไกรตัดแล้วต้องตามกรรไกรฟันปลาไม่จำเป็นครับนอกจากผมเขาแข็งผมเส้นตรง นะครับ ผมที่เป็นก้อน นะครับผมหนาๆที่เป็นขอบเท่านั้นเราถึงจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับไม่ได้ใช้ทุกทุกหัวทุกแบบไป นะครับกรรไกรฟันปลาสับเฉพาะผมที่หนา มีขอบเป็นก้อน นะครับถึงจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับถ้าผมเข้าบางอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรฟันปลานะครับบางคนก็ก็ซอยคอยคัดคอยคัดก็คือใช้การเซตปลากรรไกรฟันปลาเนี่ยโดยซอยอย่างนี้ครับ เนี่ยผู้กองซอยอย่างนี้ให้เป็นเป็น เนี่ยให้มันเป็นฟันปลาอย่างนี้ครับเนี่ยก็เรียกว่าคอยคัด นะหนึ่งดูดีด้วยคอยคัดคือดูมันดูดีนะดูดีเลยทีเดียวแหละนะฮะ เนี่ย นะครับนี่คือคอยคัด นะวิธีการหลายๆแบบนี่คือคอยคัดอย่างนี้ลูกสมมติว่าลูกค้าบอกเฮ้ยเขาอยากได้คอย แค่นั้นเองลูกปลายเนี่ยลูกเนี่ย เนี่ย แค่นั้นเองให้มันดูบางแต่มันดูดี นะมันดูดูสวยงามเก็บราคาได้เยอะนี่ต่างว่าเป็น ผมสั้นหยิกอ่ะไล่จากด้านนี้ขึ้นไป นะครับให้เป็นหน้าหน้าไปให้อยู่ในหน้าหวีนะครับมืออย่าแข็งนะแล้วหัดเช็คลงมาครับหวีอ่าถูกต้องครับกองอ้าวผมสั้นครับผมสั้นเจอไหมครับลูกนะครับแล้วก็กลางและปลาย นะไล่มาทีละช่อละช่อนะถ้าผมยาวถ้าผมสั้นเราไล่จากล่างขึ้นข้างบนเราไล่จากโซนด้านข้างก่อนถ้าผมยาวเราไล่จากข้างบนลงข้างล่างถ้าผมสั้นเราไล่จากล่างขึ้นข้างบนลูกอ่ะในการการไล่ระดับไฟนะครับ ถ้าผมสั้นไล่จากตรงนี้ลูกจากจอน นะดูนะครับให้อยู่ในหน้าหวี อย่างนี้ครับ เอาเอาช่อแรกก่อนเลยครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เอาใหม่นะ นะครับ อ่ะที่ต่างว่าเราเดินเอาใหม่ฝั่งหนึ่งลูก เหมือนกันให้ไปจรดกันเลยถ้ามาฝั่งนี้ลูกเช็คลงด้วย อ้าวเข้าฝั่งนี้ลูก นะอยู่ในหน้าหวีนะลูกขยับหัวนิ้วมือขยับนิ้วที่เหลือประคอง หัวนิ้วมือขยับนิ้วที่เหลือประคองลูกก็อยู่ในหน้าหวีเห็นไหม เนี่ยไล่จากล่างขึ้นข้างบนนี่ผมสั้นถ้าผมยาวเราไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะถ้าผมยาวเราจะซอยแบบ กึ่งซาลอนนะครับเราจะใช้กรรไกรสอดหวีรองรับนะเลื่อนหวีลงมาถ้าหนามากยาวมากเราก็ตัดโคน หวีดันขึ้นมาครับหวีเป็นตัว control นะครับอย่าลืมนะลูกกลาง ปลายหวีหลบไปครับ
กรรไกรซอย
กรรไกรฟันปลาลูกโคนเลื่อนกรรไกรเลื่อนหวีมากลางปลายนี่คือซอยบางแบบผมยาว นะครับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนี่ซอยบางแบบผมยาวนะ นี่แบบซาลอนนะลูกนะกรรไกรสอดก่อนลูกเพื่อจะหวีตัดขึ้นมา โคน ตัดโคนขั้นครั้งหนึ่งลูกแล้วก็เลื่อนมากลางปลาย อ่ะโคนกลางปลาย โคนกลางปลายลูกอ่ะและฝั่งนี้เหมือนกันลูกโคนกลางปลายสามช่อเหมือนกันลูกเนี่ย โคนกลางปลายโคนกลางปลายอ่ะฝั่งนี้ลูกโคนกลางปลายนี่คือฟันปลานะลูกนี่ฟันปลานะ โคนกลางปลายโคนกลางปลายลูกเราจะได้ช่อ นะไล่ระดับแต่ในขณะที่ซอย barber ผมยาวๆยังไงตามเขาต้องไล่ขึ้นอย่างนี้แต่เรา control ไม่ได้ นะครับการตัดซอยแบบ barber นั้นผมจะไม่ soft เพราะมัน control ไม่ได้แต่ตัวนี้เรา control ได้หมายความว่าหวีเป็นตัว control ให้เราตรงนี้ยังหนาเรายังขยับหวีเลื่อนขึ้นมาครับขยับหวีเลื่อนขึ้นมาตัวกำกับให้เรากลับไป เราอย่าไปแซะใต้โคนหวี นะครับต้องอยู่อยู่บนหวีครับห้ามแซะใต้หวี มันจะ control ไม่ได้ไงลูกมันมองไม่เห็นยังไม่เท่าไหร่มือ control ไม่ได้ นะครับมันก็จะสับขาดไปช่วงๆไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในหน้าหวีถ้าผมสั้นเราก็หัดไล่อย่างนี้นะหัด scissor เพื่ออะไรล่ะครับลูกค้าบอกว่าไม่ตัดไม่ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ scissor scissor เราก็ใช้กรรไกรทั้งหมดลูกแต่ หวีเป็นตัวพระเอกอยู่ดี ใช้กรรไกรทั้งหมดครับลูก ใช้เปลี่ยนจากปัตเตอร์เลียนเป็นกรรไกรเท่านั้นเองลูกนี่คือการตัดนะนี่เราจะหัด scissor กันก่อนหัดไล่กรรไกรกันก่อน เนี่ยครับ หัดไล่กรรไกรกันก่อน อืม นะครับนี่คือไล่แบบกรรไกรนะลูกนะเดี๋ยวเรามาฝึกหัวจริงซอยกันอีกทีหนึ่งฝึกหัวหรือฝึกหัวจริงอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเราหัดไล่หวีกันก่อนให้ได้ลูก นะฮะจำไว้นะลูกให้ไล่อยู่ในหน้าหวีให้ไล่จริงๆนะครับกรรไกรนะเราใช้หัวที่มือขยับครับนิ้วที่เหลือประคอง นิ้วที่เหลือประคองหมายความว่านิ้วที่เหลือไม่ต้องขยับตามเราขยับเฉพาะ หัวที่มือ เห็นไหมครับเนี่ยนิ้วอื่นไม่ต้องขยับลูกประคองอย่างเดียว เนี่ยประคองอย่างนี้ลูกเนี่ย เนี่ยนะประคองเนี่ยนี่ประคองลูกประคองหมายความว่าเราจะไม่จับแน่นเกินไปลูกเนี่ยประคองนะลูกนะประคอง ประคอง
เหมือนไม่ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจลูกเนี่ยกรรไกรเราต้องสั่นอย่างนี้ห้ามไปอย่างนี้เด็ดขาดลูกเนี่ยแค่นี้หัวที่มือแค่นั้นเองลูก นิ้วที่เหลือประคองแค่นั้นเองเห็นไหมลูกเนี่ยการขยับกรรไกรนิ้วที่เหลือประคองนะลูกนะ เนี่ยกรรไกรหัวแม่มือเป็นตัวต่อรับนะครับเป็นตัวขยับกรรไกร ให้ลูกเอาฝึกครับแค่นี้จะฝึกที่คล่อง สอดเพื่อจะเอาหวีรอง นะครับถ้าผมก็ยาวมากไล่โคนกรรไกรสับครั้งหนึ่งลูก เอา กลางเลื่อนมาลูกเลื่อนมากลางแล้วสับกลางปลายอ้าวให้ดูนิดนึงโคนกลางปลายหวีหลบไปครับ โคนกลางปลาย นะครับโคนกลางปลายเอามาฝั่งนี้ลูกเหมือนเดิมอยู่นี่ก่อนไล่จากโคนก่อนลูกเอากรรไกรสอดหวีรองรับเนี่ยขยับได้เลยครับ โคนกลางปลายขยับได้เลยครับไล่มาอีกครับโคนกลางปลายจนรอบเลย นะสองข้างเท่ากันคณิตและหลังแหว่งหรือถามช่ออยู่ดีครับนะครับ เนี่ยนะ กรรไกรสอดหวีรองรับโคนกลางปลายตลอดแนวเลยครับโคนกลางปลายทั้งหมดนะถ้าเป็นผมยาว นะครับในกรณีถ้าผมสั้น นะครับไม่สามารถใช้กรรไกรสอดได้ไม่สามารถใช้หวี สอดได้เราก็จะต้องใช้ ไล่ขึ้นครับ นะไล่ขึ้นที่เราฝึกนี่มันไม่ได้ดีอย่างเดียวสำหรับไล่ฟันบางเอบางอย่างเดียวนะครับเราประโยชน์ของการใช้กรรไกรแทนปัตเตอร์เลียนได้เลย นะครับลูกค้าบอกว่า scissor ไม่ใช้ปัตเตอร์เลียนเลยเราต้องใช้กรรไกรทั้งหมดใช้กรรไกรตัดกับหวีซอย นะครับใช้กรรไกรตัดกับหวีซอยลูกค้าบอกว่าตัดรองทรงเราก็จะต้องตัดรองทรงลูกใช้หวีเป็นหลัก นะครับเนี่ยใช้กรรไกรเป็นตัวรับเป็นตัวสร้างโครงนะใช้เหมือนกันทุกประการครับ นะแต่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดฝึกหวีให้มันคล่องก่อนกรรไกรให้มันคล่องก่อนเนี่ยนี่ใช้แบบแทนปัตเตอร์เลียนเลยลูกเนี่ย นะเราเรียกว่า scissor นะครับก่อนที่เราไปออกหน่วยนั้นพยายามมาแปรงปัดบ่อยๆนะครับลูกหนึ่งลูกค้าเราคันสองเราจะได้เห็นเนื้องานที่เราตัดไว้ นะครับยิ่งส่งนักเรียนถ้าเราไม่เอาแปรงปัดเนี่ยเราไม่เห็นเนื้องานแล้วเพราะผมที่เราตัดเสร็จแล้วมันไปติดอยู่ตรงนั้น นะครับปัดให้เกลี้ยงก่อนก่อนจะให้ผมมาเช็คงานอาจารย์เช็คงานให้หน่อยก่อนที่จะให้ไปเช็คมันจะได้ดูเนื้องานว่าตรงไหนตัดแล้วตรงไหนเท่ากันตรงไหนไม่เนียนตรงไหนดำตรงไหนขาวควรจะแปรงแข็งปัดด้านบนก่อนนะครับถ้าแปรงอ่อนก็ใช้ปัดต้นคอข้างจออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องปัดก่อนลูกนะเราจะได้เห็นเรื่องงานชัดเจนถ้าพลาดไม่ได้เลย อย่างนี้ลูก นะถ้าอย่างนี้อย่างนี้ ครับลูกจับอย่างนี้ นี่ไง เอาหงายมือมาลูกหงายมือ อ่ะครับลูกกันธรรมดาสิอ่ะหงายมือมาถูกอย่างนี้ครับลูก อ่านะนี่จับแบบฝั่งหนึ่งนะลูกสำหรับการด้าน ซ้ายของลูกค้า เรากันด้านนี้ถ้าด้านนี้ไม่ได้ติดหูลูกนะฝั่งนี้นะลูกอ้าวคุณต่างว่าฝั่งนี้เรากันได้ลูกสามารถกันได้ถ้าฝั่งนี้หูหายแน่ อ่าดูมือดูมือลูกดูนะหงายมือมา จับคมมีดครับ
ช้าๆไหมช้าๆไหมช้าๆอ๋อ
แค่นั้นเองหงายมือลูกหงายมืออ้าวหงายมือไว้ หงายมือไว้เนี่ย
ก็นี่ไงอาจารย์แบบนี้ป่ะคะ
อย่างนี้คมลูก หงายมือหงายมือ เนี่ยหงายมือมาหงายมือคมมีดกลับมาฝั่งหนึ่ง
อย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ๋อต้องพลิกต้องพลิกต้องพลิก
ใช่ลูก ต้องพลิกไงฮะพลิกก่อน
ต้องพลิกไอ้นี่ต้องพลิกไอ้นี่
พริกกับหมูเลย
พลิกแล้วกลับมือมาครับพลิกไปอย่างนี้นี่จากธรรมดาก่อนลูกอ้าว
ต้องพลิกอ๋อ นี่นะนี่นะอย่างนี้นะ
ดูนะ
เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วลองครับเอานิ้วลอง
พลิก แล้วก็กลับมือ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
มือจะแข็ง จะไปกำมะพร้าวเมื่อไหร่ล่ะลูก เออนิดเดียว อ่าประมาณนั้น
ขอใหม่ค่ะ
ครับ
ขอใหม่
อ่าลูกเอา
แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะ
ขา เอานะครับเราทำต่อไปนะ ลองท่านขึ้นมาดูนะครับลองเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือ ตัดโดยใช้มือข้างซ้ายจับใบมีดสามนิ้วนะคะอันนี้เนี่ยเราก็ปัดมันจะทนลงแต่อย่าลืมจับหลังใบหูนะคะ อันนี้ก็ตัดลงมาตัดลงมานะคะตัดแบบนี้ส่วนมาทางด้านนี้ อีกด้านหนึ่งด้านขวามือ พอด้านขวามือปุ๊บเนี่ยเราก็หงายมือขึ้น หงายมือขึ้น แล้วเวลาเรากัน เราก็กันแบบ กันขึ้นกันขึ้นกันขึ้น กันขึ้นกันขึ้น
เนี่ย
กันขึ้นกันขึ้น กันขึ้นกันขึ้น โอเคนะ
คือระหว่างช่วงเนี้ย ช่วงนี้ที่ที่แบบว่ามันไม่ถนัดไงช่วงหัวโค้ง
นี่ไงฝึกครับดูสิครับดูสิ
ค่ะ อ่า
ห้ามกำอย่างนี้
อันนี้หมายหงายมือขึ้น
ถ้าอยากได้จอหนาลูกเราต้องกันเข้าลูกไปกันออก เห็นไหมลูกถ้าอยากได้จอหนาเนี่ย คนไม่มีจอนแต่มันเป็นคิวผมมันก็จะเนียนได้ นะครับ ส่วนนี้สามารถอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ปลายนะฮะห้ามใช้ส่วนอื่นเด็ดขาดใช้ปลายปลายคือปลาย ของมีดโกน